ของเขามานอนนาแหมบรรยากาศดีดีแต่เขาย่านยุงกัดตอนแรกเจ้าของเอามุ้งมาส่งเขาแน่ บ่เขานอนคนเดียวบ่มีไผมากวนเจ้าของถ้าเจ้าของสิมาเขาสิเตรียมตัวถ่าแหม
ยายยายจะเฮ็ดหยังยาย
เจ้าของแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเขาโทรหาใหม่ โอ้ยไม่อย่างพ่อใหญ่อันนี้มาขัดจังหวะตลอด
พ่อใหญ่เอามาเคาะมันซั่วๆนี่ยาย
โอ้ข่อยก็คิดอยากอยู่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สั่วสู้ข่อยกินแหน่
โอ้ยพ่อใหญ่ว่าจะให้ยายซั่วสู้กินครับ
โอ้ยข่อยอยากอยู่พ่อใหญ่ไก่ก็ยังบ่เกลือหมูก็ยังบ่เกลือข่อยสิไปเกลือหมูเกลือไก่ก่อนพ่อใหญ่สวยข่อยกินแน่สั่วถ่าเด้อพ่อใหญ่ข่อยไปเกลือหมูจะข้าวก่อน
สาก
ข่อยเกลือหมูแล้วแล้วพ่อใหญ่ เอ้า คือกินแล้วเหลือไว้ให้ข่อยอยู่ติพ่อใหญ่
เหลืออยู่ยาย เหลือแต่ไล่ถ้วย
เป็นตาคมอีหลีนะ
ยาย
เอา พ่อใหญ่อันนี้เจ้าไปอย่างมาอีกแล้ว
โอ้ยว่าสิมาถามข่าวพ่อใหญ่เอาเมตตาเฮิบให้กินอาการดีขึ้นบ่ยาย
อุ้ยนึกว่าไปอย่างพ่อใหญ่ ตั้งแต่พ่อใหญ่เอาเมตตาเฮิบสมุนไพรดูแลปอดมาให้ข่อยข่อยก็นอนหลับดีพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่เมื่อยคือแต่ก่อนหายใจเนี่ยก็คือว่าเต็มปอดพ่อใหญ่ดีหลายแล้วล่ะพ่อใหญ่ ถามข้าวแล้วก็ฟ้าวเมื่อพ่อใหญ่ข่อยหิวข้าวข่อยสิกินข้าวแหม
ป๊าดคนหน้าดีตางามกินก้อยดิบบ่ยาย
ก็หน้าดีตางามก็แม่นอยู่ดอกพ่อใหญ่ก็บ่มีหยังกินเนาะไปซื้ออยู่ร้านค้ามาข่อยก็สิกินนี่แหม
อุ้ยพ่อใหญ่หนึ่งปลาคออยู่ยายเดี๋ยวพ่อใหญ่มาเอามาให้
สั่นกับพ่อใหญ่เอาเมื่อกินเลย ข่อยสิถากินหนึ่งปลาคอนำพ่อใหญ่เอ้า
สั้นพ่อใหญ่มาเอามาให้ก่อนยาย เอายายนี่หนึ่งปลาคอนี่ยายพ่อใหญ่ฟ้าวเมื่อ
ป้าพ่อใหญ่นี่ใจดีขนาดแหม หนึ่งปลาคอ
อันนี้เมาจริงหรือเมาเล่นคะ
เมาเมา มันคอแห้งจะเมาเด็กเมาเด็ก มันหิว
มันเปรี้ยวปากไหมคะ
มันสมปาก คอแห้ง กินแล้วพี่สวงว่ะ ค่ะ เอาเหล่าเนี่ยจะเอาปองหน่อยเด้อ
เอาฟองน้อยเนาะ
เอาปองหน่อย บ่ได้ติดเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้พ่อใหญ่หมานติพ่อใหญ่มื้อนี้พ่อใหญ่
โอ้ยบ่หมานหักก็ได้ปลาสองตัว
โอ้หากระไดป่าสองตัว โอ้ย มาจากคนพ่อใหญ่
มาผู้เดียวมื้อนี้
มาผู้เดียว โอ้ย อ้าปลากินแม่เจ้าพ่อใหญ่
โอ้ยปลาขี้เบ็ด
มีคนถามเขามาเนาะว่าเจ้าเลิกเหล้าได้บ่ ลำพังข่อยนี่ข่อยก็เลิกได้อยู่ แต่เวลาหมูโทรมานี่ข่อยเป็นคนเกรงใจหมูหมูบอกว่าสิเลี้ยงสิเลี้ยงข่อยก็บ่กล้าปฏิเสธเนาะ ข่อยก็เลยเลิกบ่ได้ ย้อนหมู โอ้พ่อใหญ่ เป็นยังไงหมานบ่พ่อใหญ่
บ่ยบ่มีหยังเด้อมื้อนี้เด้อ
มีแนวมาตอนไหม
มันยังบักถั่วดินบ่นี่
แม่น
โอ
บ่มีแนวแก่นะบ่พ่อใหญ่
้ บ่มีเด้อมื้อนี้เด้บ่ได้เอามานำมื้อนี้บ่ได้ซื้อ
โอ้ยว่าสิมาขอแก่น้ำจักโบกไหม โอ้ย
โอ้
บ่ให้กินดอกเปลี่ยนใจแล้วบ่มีแนวแก่ไปก่อน
บ่ได้กินจ้อยเนาะ
โอ้พ่อใหญ่มาตีเบ็ดก็มีเหล่ามานำป่องใหญ่ได้นี่เนาะแม่นไผเป็นคนสื่อพ่อใหญ่
โอ้ซื้อข้าวเดียวเด้อ
ป้าสิกินหมดบ่เนาะมาขอกินเป็นหมู่มาย่านมันบ่หมดเนาะ
อ๋อ เอาสิยินให้โบกใหญ่ๆเลยนี่
มามาบอกใหญ่ๆบอกใหญ่ๆพ่อใหญ่ โอ้ยกินเป็นหมู่ซื่อดอกเนาะ คลิปนี้นะฝากไปบอกเมียคนข้างบ้านนี่เด้อเพิ่นมาหาว่าข่อยไปมักผัวเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นผิดกันก็คิดเบิ่งในแม่ตอนผิดกันแล้วกันแม่นไผไปปลอบใจผัวเพิ่นตอนเพิ่นบ่อยู่แม่นไผส่งแรงส่งง่ายผัวเพิ่นแทนที่สิมาขอบคุณข่อยได้ข่อยว่า โอ้ยภาษาผัวคือมักจมแต่เหรอ แค่เป็กพ่อปัญญากระใสเส้น เป็กพ่อมีแห้งสู่เวียกสู่งานซอย ถ้าบ่เป็กมันก็เฮ็ดเวียกซอยบ่ได้ ประโยชน์ของมันก็มีอยู่คือมักจมถือ ห่วย มีผัวก็ยังเหงา มีผัวก็ยังหาเงินใส่เองคือเก่า มีผัวก็ทุกข์อีกคือเก่า ดีบ่ดีทุกข์กว่าเก่าอีก ไปใส่มาใส่ก็ยาก เฮ้ย เป็นแบบนี้อยู่เป็นโสดบ่ดีบ่อยากย่ำไหนไปหาซื้อกินเอาเนาะ คนก็เว้าเนาะ ได้ผัวเด็กได้กินมาม่าเพิ่นว่า ได้ผัวซาลาได้กินซาบู ข่อยก็ได้ผัวเด็กน้อยคือกันแหมได้ตั้งสองคนพุ่นน่ะ อย่าไปเชื่อว่าสิได้กินมาม่า เฮ้ย โอ้ยโตสิมาถอยอย่างยามหนีเสียวอดทนมาเกือบสามเดือนเลยแม่ เมื่อไหวยังไหนโตเสือเฮาเลย อีกบ่กี่มื้อก็ออกพรรษาแล้วเนาะ เอ้ยสู้ๆไปนำกันนี่ล่ะเพื่อสุขภาพเจ้าของได้เสียว เออเออเออเสือเฮาโตเสือเฮา สวัสดีจ้า
จ้า
ลงอบตมาขอคะแนนจ้า
โอ้ได้เบอร์ใดเนาะ
ได้เบอร์ศูนย์จ้า
โอ้ดีดีดี
ซอยในเด้อจ้านะเฮือนมีจักคนเนาะ
มีสี่ค น
ขอจักคะแนนในเด้อจ้าเด้อรับรองถนนหนทางจ้าบ่มีหลุมบ่มีบ่อเด้อจ้าพัฒนาอย่างดีเลยเด้อจ้าเด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง จ้า